อยากทราบอันนี้สงของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนินะมิตค่ะคุณโยโบสถ์เนี่ยเป็นที่ประฏิษฐานพระประธานคือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือเป็นเขตพุทธาวาสคือเป็นเขตของพระพุทธเจ้าเองแล้วคณะ,ะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สคัญเนี่ยว่า จะบวชพระอุปสมบทระภิกษุน์ต้องทําในโบสถ์นะหรือว่าจะมีพิธีการกระถิ่นก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงปางปาฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์แต่โบราณจริงๆว่าการสร้างโบสถ์ได้ิเยอะมีที่ไหนเข้าสร้างโบสถ์้ปนอยู่เนี่ยเราก็ไปช่วยสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากไม่น้อยทำน้อยตามงลังของเราเองเราเองเราก็ได้บูญเต็มที่ไปทุกทุกมือส่วนการฝังรูปหินนี่คือเป็นการวางเขนรู้ว่าเขตสีมาที่จะใช้ในการทำ มิมิคือเป็นมาันเ้คือเ่องาพราะว่าจะทำสรรานอยากทราบอัีิสงค์การทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกมิมิคัโบสถ์นเป็นที่ปฏิบัิร้คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเาหรือเป็นเพุทาวคือเป็น เหตุของพระพุทธเจ้าแล้วคณะสงฆ์จะทําสังฆกรรมที่สังฆ์ไทนี่ว่าจะบวชฟ้าอุปสมบทที่วิสุต้องทำในโบสถ์นะหรือว่าจะมีพิธีการจะถิ่นก็ต้อง่ในโบสถ์จะลงฟังปาทิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์แต่โบราณยิงถือว่าการสร้างโบสถ์ได้บุญเยอะมีที่ไหนเข้าสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเรามาเป็นผูสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยบางของันของเราเองเราเองเราก็ด้เป็นเขตโบสถ์ส่วนใหญ ันอยน้ิคือเป็นครงฝังลูกคือค่อเพราะว่าจะทาสัมอยากทราบอันนี้สงการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมค่ะคุณโยมโบสถ์เนี่เป็นที่ปฏิสถานพระป่าทานคือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือเป็นเขตพุทธาวาสคือเป็นเขตของพระพุทธเจ้าเ แล้วคณะสงฆ์จะทําสังฆกรรมที่สังฆังเนี่ยว่าจะบวชฟราอุปสมบทที่พสุขต้องทํำในโบสถ์นะหรือว่าจะมีพิธีกราบกรถิ่นก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงปังปฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์แต่โบราณที่ถือว่าการสร้างโบสถ์ได้ดีเยอะเลยมีที่ไหนเข้าสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราก็ไปช่วยสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามธรรนเราเองเราเองเราก็ไดุ้ญเต็ใจมีที่ไปพิสุขเองส่วนการฝากรูปในบิเนี่ยคือ สีมาที่จะใช้ในการทำาธมมคืเาันคกรเมเพราะว่าจะทำสารธรรมอ้องคำหรเขตีมาซึ่งมีนี้ป็นเครืก็เป็นองค์ประกอบการส้างอาสงนี้จะทำให้เราเองเกิดทบใดชาติใดก็มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงปลอดภัยเหมาะแก่การทำความดีสร้างบารมี สักกรูใดๆทำมาสมัยไม่ด้แก็คด้วยสัพท์บัติาและได้เกิดในร่มเงาของมวน้เจราตลอดไปุิเนดวงใ่มากด้มออยากทราบอันนี้สงการทำบุญสร้างโบสถ์และฝันรูปนิมิตโเป็นที่กุฏิสานมรรคาคือองค์แคนองพระสัมมาสัมพุถือเป็นเหตุทุทข่าวว่าคือเป็น

เสีมาที like, ่จะใช้ในการทำกิจการมอยู่ตรงไหนมีมิติเพิ่มขึ้นฝั่งตรงนี้คือทำาเพราะว่าจะทำารรททำอยู่ในสีมาซึ่งมีมิเขึ้นก็เป็นองค์ประกอบในการสร้างงานอาสงนี้จะทำให้เราเองเกิดพบใดชาติใดก็มีที่